สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชะมะแอร์ก็ จะมา ทานข้าวนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นต้มยำขาหมูครับผม นะครับ ต้มยำขาหมูครับ อร่อยๆครับผม นะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับคนที่ไม่กินหมูนะครับเพื่อนๆ จะเป็นต้มยำขาหมูครับผม อันนี้ จะเป็นข้าวจี่ครับผม นี่ครับเป็นข้าวจี่ทาไข่ครับผม นี่ครับ ข้าวจี่ทาไข่ อันนี้เป็นมะละกอสุกครับผมอันนี้จะเป็นพันแฉกดำนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นลูกปลายๆแล้วนะครับ ถ้าลูกต้นๆเขาจะสวยจะใหญ่ยาวกว่านี้นะครับเพื่อนๆนี่ลูกปลายๆครับ นี่ครับลูกปลายๆใหญ่ๆนะครับใหญ่ครับ นี่ลูกปลายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ปลายสุดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับนี่ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับนี่ปอกมาแล้วนะครับ นี่ครับหวานครับเดี๋ยวชิมให้ดูเลยครับเพื่อนๆ ที่สองชิ้นเลย นี่ครับทำตัวโตเลยครับ หวานครับ ครับผม หวานมากครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆ สูตรน้ำต้มขาหมูอ่อนครับ มันเป็นข้าวจี่ครับกินกับข้าวจี่ ก็ ข้าวจี่เป็น ข้าวขางไฟนี่แหละครับ ขางไฟทาไข่ครับผม เป็นข้าวเหนียว ถ้า ทางภาคอีสานก็จะจี่แบบ ก็จะ ขางไฟ ข้าวก่อนนะครับให้ข้าวสุกก่อนครับ เป็นเหลืองๆไม่ไหม้ก่อนแล้วก็เอา ไข่มาทาครับผม มันจะกรอบครับ อันนี้ไม่กรอบครับเนี่ย ข้าวยังนั่นอยู่เลย ข้าวไม่แห้งไม่ไหม้เลยครับ ถ้าเป็นภาคอีสานเขาจะ ย่างข้าวให้ไหม้สีเหลืองแบบนี้แหละแล้วก็เอาไข่มาทาจะหอมแล้วก็กรอบอร่อย ทานข้าวด้วยกันนะครับเพื่อน ทานข้าวเสร็จก็ตบท้ายด้วยมะละกอครับของหวานครับผม ใหญ่เลย ข้าวจี่ก็อร่อยนะครับแต่ เสียอย่างเดียวไม่กรอบครับ อ่อนนิ่มๆ ก็ทานควบคู่กับของหวานเลยก็ได้ครับ ชะมะแอร์จะชอบอย่างนี้ครับ ครับ หวานครับ อันนี้ยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่นะครับถ้าฉ่ำเนื้อเขาจะ นั่นกว่านี้อีก เนื้อยังไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ครับ ปลูกเองครับมะละกอ ปลูกแจกเพื่อนๆมั่ง ก็แจกทุกคนครับผม นี่ก็จะเป็นต้มยำขาหมูครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆที่ไม่กินหมูด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆ อิสลามครับที่ไม่กินหมูครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ชิ้นใหญ่ครับ10 บาทครับ ซื้อเขานะครับ10 บาท กินข้าวเที่ยงครับผม อันนี้ก็พักเที่ยงครับ โอ้โห สุดยอดครับ ต้มยำขาหมู ถ้าข้าวจี่จริงๆก็ เขาจะไม่นิ่มนะครับเพื่อนๆเขาจะกรอบครับ เหลืองอร่าม อันนี้เหลืองไข่นะครับเพื่อนๆ เขียวนี่จะกรอบ ข้าวรสมือ ยอดครับ ไม่หมดนะครับเพื่อนๆ กินของหวานต่อครับผม นี่ครับ นี่ครับมันมะกอกครับดูเต็มลูกเลยครับ ลูกใหญ่ครับผม มะกอกลูกใหญ่ ตกตัวไปของหวานครับผม อย่างนี้เลยครับหวานกรอบ ก็ปลูกธรรมชาติธรรมชาตินะครับเพื่อนๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ อันนี้แม่บ้านเขาจะปอกไว้ให้นะครับเพื่อนๆเขาจะปอกแล้วก็ไปทำงาน ครับ แม่บ้านเขาก็จะปอกปานีตหน่อยครับเพราะว่า เขาเคยทำ แล้วทำไมก็ปอกแล้วก็ปาดกินเลยครับ ไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ ก็อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่มะละกอยังอร่อยอยู่ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่องชะมะแอร์ ชาแนล นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ มันก็ไม่หมดครับผมนะครับ ดูลูกใหญ่ๆครับผม อันนี้ขนาดลูกปลายๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกปลายๆแล้วนะครับเนี่ย ลูกสุดท้ายพอดีพอดีเลยครับนี่ครับเหลือลูกเดียวครับผม แขกดำครับ นี่ครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย